โลกใบนี้มันโหดร้ายจังเลยอ่ะ ฉันทำอะไรอ่ะ ฉันก็ไม่เคยได้สิ่งที่ดี มีแต่คนเอาเปรียบ โลกนี้มีแต่คนที่ไม่เห็นคุณค่าฉัน มีแต่คนทำร้ายโลก สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย มนุษย์อะทำลายโลก สงสาร ฉันเกิดมาทำไมที่โลกใบนี้มันไม่เห็นมีอะไรดีเลย ทุกอย่างในรายรอบตัวฉันอะเฮงซวย โลกคือมายา อย่าอินกับมายาของคนอื่น อย่าอินกับโลกมายาของคนอื่น หมายความว่าอะไร โลกตอนนี้บางทีเราก็เสพข่าว เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยโลกสมัยนี้แบบเงินมันหายากตอนนี้แบบสงคราม แล้วก็แบบว่าโรคระบาดอะไรเงี้ย มันน่ากลัวไปหมดแล้วเดินทางไปที่ไหนเราก็แบบเฮ้ยจะก่อการร้ายไหมอะแล้วก็คือมันกลัวไปหมดทุกอย่าง แต่อยากให้คุณเข้าใจข้อสี่โลกคือมายา อย่าอินกับโลกมายาของคนอื่น เข้าใจป่ะคำว่าโลกมายาของคนอื่นก็คือ ความเชื่อหรือความกลัว หรือสิ่งที่ปลูกฝังอะไรที่มันไม่ได้ทำให้คุณหาเงินง่ายขึ้น คุณฟัง Lady May นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มกลัว คุณไปผิดทางแล้ว ชีวิตของคุณน่ะ มันควรไปในเวของความเบิกบาน อารมณ์ดี มีความสุข อยากไปค้นพบสิ่งใหม่ เปิดโลก เปิดอะไรก็แล้วแต่ หน้าที่ของคุณแบบต้องการเป็นแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณใช้ความกลัว ฉันไม่กล้าไป ฉันไม่กล้าเดินทาง ฉันไม่กล้าทำธุรกิจ ฉันไม่กล้า ฉันประหยัดเงินเอาไว้ดีกว่า ฉันไม่อยากจะลงทุนอะไร ฉันกลัว ฉันดูข่าวนั้นมันน่ากลัวมากเลย นั่นคือโลกมายาของคนอื่น เมย์ชอบคำพูดหนึ่งของอาจารย์เฉลิมชัย อาจารย์เฉลิมชัยชอบขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ แล้วไปแบบว่าโรดทริปต่างๆ แล้วก็มีคนถามอาจารย์เฉลิมชัยว่าโอ้อาจารย์ อาจารย์แบบอายุมากแล้วเนี่ย อาจารย์แบบทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมาย รวยมหาศาลแล้วเนี่ย อาจารย์จะมาลำบากขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวทำไมเนี่ย อาจารย์มันน่ากลัวนะ เกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรเงี้ย อาจารย์บอกว่า อาจารย์เฉลิมชัยบอกคำหนึ่งแล้วเมย์สั่นสะเทือนมาก อาจารย์บอกว่าแม่งคนจะตายไปไหนมันก็ตาย โอเคป่ะ คนมันจะตายไปไหนก็ตาย ทำไมต้องกลัวความตาย เราทุกอย่างของอาจารย์แบบเต็มที่แล้ว ที่เหลือคือความสุขของกู กูจะไปออกไปโรดทริปอะไรขับเรื่องของกู มันมันคือความสุขที่คุณได้เห็นโลก เปิดโลกอะไรก็แล้วแต่ต่างๆ คุณเข้าใจสิ่งที่อาจารย์เฉลิมชัยสื่อไหมว่าเราแม่งยึดติดเราติดอยู่ในภาพลวงตา ความกลัวที่คนสร้างให้กับเราอะความกลัวที่สังคมสร้างให้กับเราว่าจะต้องทำงานที่มั่นคงถ้าไม่มีงานที่มั่นคงมันทำไม่ได้เราต้องทำงานที่มั่นคงแล้วเงินเดือนก็จะเท่านั้นแหละเงินเดือน สองหมื่น ก็ สองหมื่น สองหมื่น จนอายุหกสิบอะ กอดความมั่นคงแม่งแต่คนที่แม่ง กล้าลุย ไม่เอามั่นคงกูเอาความแบบ กูเอาความชัวร์ของกูดีกว่าลุยธุรกิจทำธุรกิจ มีโอกาสมันเสี่ยงแต่ว่ามันคุ้มอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยอย่าเชื่อโลกมายาของคนอื่นมากนักให้เชื่อโลกของคุณที่เมย์บอกอะสร้างความจริงในโลกของคุณนะ เชื่อโลกของคุณซะ โลกที่คุณต้องการโลกที่คุณปรารถนาคุณสร้างโลกนั้นได้โอเคป่ะเดี๋ยวเมย์จะให้คุณดูคลิปหนึ่งของบาชาอีกคลิปหนึ่งที่พูดถึงการสร้างโลกของคุณโอเคป่ะเดี๋ยวเมย์ขึ้นคลิปนี้ให้ของบาชา
Needs will always manifest if they are relevant for who you truly are. There is nothing you need to do beyond that. Your current in creation already knows where you need to go. Surrender is not surrendering control. Surrendering is surrendering to the control that's already built into you. That's why you go with the flow. The current already knows where you need to go. You don't need to make things happen. Making things happen, believing that you need to make things happen, is resistance to the current. Everything that's relevant for you is already contained within the current's energy. Just go with the flow. Your life will unfold naturally. You will respond to it in a positive way. Synchronicity will abound. Everything that needs to happen in your life that's relevant for you to experience will happen in perfect timing. That's all there is to it. You don't need to make it work. Let it work. That, as many people on your own planet say, is the beginning of wisdom, to know that you don't know. But your higher mind does.
จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนโลกของเรานะคะด้วยความจริงของเราแล้วเราสามารถเปลี่ยนตัวเรา นะคะแค่เราเปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนชีวิตไปสู่สิ่งที่คุณต้องการดังนั้นการ surrender การยอมจำนนคือการยอมจำนนต่อโลกของเราที่เราต้องการอย่าให้มายาคนอื่นมาทำให้คุณเขวนะอย่าให้มายาคนอื่นทำให้คุณ ไม่เห็นความจริงของโลกของคุณเมย์ต้องการให้คุณสร้างโลกความจริงของคุณ แล้วคุณจะรู้เลยว่าทำไมมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามามีแต่เรื่องดีๆถาโถมเข้ามามีแต่ความสุขมีแต่สิ่งที่งดงามเข้ามาเพราะคุณเริ่มชิป เริ่มเปลี่ยนคุณลองเช็คตัวเองนะเมื่อไหร่ที่คุณ ชีวิตของคุณมันมันดีขึ้นมันทุกอย่างสิ่งแวดล้อมผู้คน ต่างๆการเงินมันเริ่มดีขึ้นเป็นเพราะคุณเปลี่ยนพลังงานของคุณก่อนและคุณเห็นภาพความจริงของชีวิตของคุณมากขึ้น และใครอยากได้เคล็ดลับนี้นะเมย์จะบอกเลยนะแนะนำให้คุณไปเรียนคลาสนี้ชื่อว่าจิตควอนตัมกระหน่ำความทำให้คุณเข้าใจโลกคู่ขนานทำให้คุณเข้าใจว่าการเปลี่ยนตัวเองแบบแบบเร็วที่สุดมันเปลี่ยนได้เลย ในหลักของควอนตัมเรื่องของพลังงานชอบเรื่องของการเปลี่ยน ตัวเองแบบเร็วมากๆคุณแนะนำเมย์แนะนำให้เรียนคลาสนี้จิตควอนตัมกระหน่ำความรวยแต่เมย์ให้โปรโมชั่นเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้นะคะดูไลฟ์นี้เมย์ให้ราคาโปรโมชั่นนะจากราคาเต็มไม่ขายราคานี้เราจะให้ราคานี้ค่ะเราจะให้ราคาจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะออนไลน์เหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท